อ่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์พี่อ๋อนะคะ ไปไปนี่เป็นลูกสาวลูกสาวถือเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอโอก่อนรอโอก่อนรอเอ็มก่อนเอ็มมาเนี่ยเอ็มมาเป็นต้นเสียงอืมมาเอ็มมาเอ็มมาเดินหน้ามาเลย
งงกับแม่ว่ะ
เอาเลย
บอกอะไรนะ
นี่
อะไรครับ
อะไรครับ
มันก็วันที่หนึ่ง
อ๋อเอาเอาเค้กมามาเซอร์ไพรส์นะมาเซอร์ไพรส์
ไอ้ไอ้บอยมันเกิดวันที่หนึ่งมกรา
เออนายก็จะทำไมเลยก็ทำไมเลยนะ
นั่นนั่นนั่น
โอ้โห
โอ้
ไอ้ทำไมเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรวันเกิดไง
Happy birthday นายร้องเพลงดิ
เดท ไอ้ใครขึ้นเนี่ย
อะไรเนี่ย
มีทูมีนะคือสัญญาบอกอะ
อะไรเนี่ย
เอา
Happy birthday
เอาเค้กมาให้เป่า
โอ้โหเกมไม่เป่าเลย
เดี๋ยวจะกินไม่ได้ เอาเอมมี่มาต้นต้นเสียง
เมเม
ใครดูด้วย
ไม่มีใครเปิด
อะไรครับนี่ ไม่มีคนร้องเพลงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่บิวพี่บิวเปิดเพลงหน่อยบิว
Happy birthday
เดี๋ยววันนี้
ยินไหมเนี่ย ยินไหมเนี่ย
ชื่ออะไรนะชื่อดิวไงวันนี้ดิวได้กินเค้กอีกแล้วเมื่อวานกินนมยังลูก
เดี๋ยว
ยังครับ
ยังครับโดยแกไม่ทำอะไร
โอ้ยพูดเพราะเดี๋ยวนะพูดเพราะเลยนะเจ้าสาวพูดเพราะ
แกไม่ทำอะไรลูกตั้งหกกล่อง
เจ้าสาวมาพูดเพราะ
ถ้าพูดภาษากลางก็ภาษากลางเลย
นี่นี่มันจะมันจำพี่โอได้ไหมนี่พี่โอเห็นพี่โอไหมนี่
ถ้าพูดภาษากลางก็ภาษา
กินไหมกินเค้กไหมกิน
เอาร้องเพลง Happy Birthday ให้
อ่า
เอาเอาร้องเพลง
ลุง
Happy Birthday ให้ลุง
โอ๊ะ
อ่ะเดี๋ยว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 ร้องเพลง Happy Birthday ดิ
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวที่เป่าก่อนแล้วนะ
อุ้ยเทียนดับไปแล้ว Day to you
อ่าตบมือได้นะ
Happy birthday to you อ่ะป๊อป
เอาได้กินเค้กแล้วเนี่ย
Happy
Happy birthday Happy
ขาเนี่ยนี่
birthday
birthday Happy birthday to you
Happy birthday
โอ้เตียนดับหมดแล้ว
นี่เป่า
to you
เดี๋ยวปีใหม่เลยเนี่ยเป็นไรปีใหม่เลยเอา
เกิดปีเนี่ย เออเกิดวันที่หนึ่งนี่แหละ
ไอ้บนมันเกิดวัน
ยังยัง
ยังยังยัง
เออไอ้ไอ้ร้อนเนาะไอ้ร้อนเนาะมันเกิดก่อนเขามึงอยู่ด้วยกันนะมันเกิดเขามีไอ้ร้อน
มามันเกิดดีแล้ววันที่หนึ่ง
สามสามสิบเท่าไหร
สามเว้ยอย่าว่าถึงสามที่ไม่เว้ย
อันข้างในอาย
สี่สิบกว่าแล้ว
อ่ะข้างในหาย
นะ
สี่สาม
เค้กหายไปครึ่ง
สี่สี่เนี่ยเนี่ย
อ่ะอ่ะ
Happy birthday
เบิร์ดเดย์
อีกนานไม่จะจบ
จำไม่ได้นี่ปีนั้นน่ะ ปีหกหนึ่งน่ะ
ก็เป่าเถอะ
ที่ยิงลูกซองกันนะ
เออวันนี้วันจะหมู
เป่า
เอาเป่าเอาเป่าเอาเป่า
เออนั่นน่ะนั่นน่ะปีนั้นเด็ก
เอาเป่าเป่าร้านบอกให้เป่าละ
อ้าว
เอาไม่อธิษฐานเย่จบแล้ว
หืม ขอบคุณครับ
โอ้ต้องเงิน
ขอบคุณ FC นะครับ
อ่า
ขอบคุณ FC พี่
ปีปีเท่าไหร
อาทำเม็ดเนาะ
พี่สิริพรเนาะ
พี่ศิริพร
ไปเซอร์ไพรส์ถึงอาปากช่อง
นั่น่ มันจะไม่พิษนะ
ปีเท่าไหรอายุ
ถึงปากช่องเลย ฮะ
อายุเท่าไหร
วันนี้ดิ
เนี่ยอาจจะยกเป็นพวงตัวเลข
จะดู
เออ
ครับ
เดี๋ยวตั้งให้น้องน้องดิวกินก่อน ดิวกินไหม
สี่สี่ปีนี่
คนละดูใครเยอะเฮ้ยไม่มาถาม
สี่สี่ปีนี้
ประมาณสาม
กัดเทียน
ไอ้
เทียน
ฮะ
เขียนเดี๋ยวนี้นะน่ะ
สามสิบหกสาม
มันติด
ผมนี่นะ
อย่าไปจ้ออย่าไปจ้อ
อุ้ย
แกแกดู
สี่สี่แล้ว
บัด
มันติดไง
แกดูด้วยว่าดูแถมว่า
เนี่ย
เนี่ยคือ นี่
อันนี้ อันนี้ปลาได้ไหมเนี่ย
โอ้แต่มันได้
เนื้อเนี่ย
เนื้อ
พอกัน
ได้ให้ดิว
มาเดี๋ยวพี่จะปาดให้
ผมก็ต้องตายมันต้องกัน
ได้ปลาให้น้องดิวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาไปกิน น้อง
เอ็ม
ปาดให้ดิวก่อนเหรอ
ดิวคงกินไม่หมดเออดิวจะกินดิวจะกิน
เอ็ม
Happy you.
นั่นดิ
มันจะปาดให้ยายก่อนนะนี่
Birthday to you
เอาไปได้ด้วย
เอาเอาเอา
เดี๋ยวปาดมาให้มันนิดนึงก็พอ
เอ็ม อยู่ปออะไรเนาะ
เดี๋ยวจะกินอะไรนก
ปะฮะ
ปห้า
ปาดมาให้มันนิดนึงก็พอ
เมื่อวานนี้กินหมูกระทะถามวันเกิดใครเลย
อืมวันนี้มันเกิดจริงกันเนี่ยนี่
โอ้
ใส่จานนี่ได้ไหมหรือไม่ได้
อืมอันนี้เอามา
จิ๋วแค่นี้นะ
เนอะ
ว่าแล้วนิดเดียวเห็นไหมเห็นไหม
เป็นไงเรา ปูบอกนิดเดียว ดิวแค่นี้ละ
นิดเดียวก็พอนายนายลองชิมดูก่อน
อ้าวนั่นนั่น
ที่เราสังเกตดูไอ้พวกนี้มันคืออย่างนี้เนาะ
ต้องไปเอาจานให้ น้อง
ไม่กินข้างบนนี่ถั่วมันอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยเออเดี๋ยวไปเอาจานให้ลูกไปเอาจานให้
นาน อ่ะลูกถือลูก
สอนผมถ้าเกิดเดินยาที่สามมันยาเนาะ
เหลือไว้ในนี่ก็ได้เดี๋ยวจะกินแน่
ดิวจะกินเด็ดดิวชอบ
ให้ไอ้ดิวนิดนึงดิวบอกทำให้ดิวแค่เนี้นะ
เออเอาไป อ๋อ จะเอาอีกเนี่ยเอาอีกก็ได้เดียว
ตาเอ้ยปูบอกว่าให้ดิว
เอาปะ
มันจะ
เอาไม่ยาย
อันเนี้ย อันเนี้ยให้ให้ให้ดิวเออเดี๋ยว
เอานะอ่ะ
เออจะเอากล่องเออ
พวกฉันยกอันก้อนนั่นกลับ
แต่กระดาษ
ฉันจะเอากล่อง
สงสัยคงไม่มีคนกิน
เออ มีคนกินแล้ววะเนี่ยบิวกินไหม
ดิวกินไหม ไม่กินทำเลย
กลับงั้นวะ
สองสามเนี่ยไปกลับ
มันมีอันนี้.